ทำงานในระหว่างณข้อมูลที่มันหักล้างกันนะณข้อมูลที่มันหักล้างด้วยระบบความเชื่อ ความศรัทธามันเลยเป็นสองมุมอะ การทำงานที่อยู่บนสองมุมเนี่ยทำงานลำบาก แล้วโดยการทำงานที่อยู่บนสองมุมอีกอย่างหนึ่งก็คือ สองมุมแห่งผลประโยชน์ ซึ่งณวัตถุมงคลบางคนมองว่าเป็นพุทธพาณิชย์ แต่บางคนเขามองเป็นเรื่องราวของสะสม เป็นเรื่องราวของนะสินค้าคล้ายๆสินค้าทั่วไปที่คนมานิยมเหมือนกันแต่ว่ายังมีคนหลายคน บอกว่าพระเครื่องวัตถุมงคล เป็น นะเป็นของที่ต้องเป็นมงคล นั้นของที่เป็นมงคลเขาก็ยังยึดโยงอยู่ว่ามาเป็นพุทธพาณิชย์ไม่ได้ นี่คือปัญหาที่เราจะต้องมาอธิบายความแล้วก็นั่งคุย เอาแค่ความศรัทธากับความงมงายก็ปวดหัวแล้วครับ ผมไม่เคยคิดว่าผมจะต้องมานั่งคุยถึงเรื่องอาบน้ำมนต์ ผมไม่เคยคิดว่าผมจะต้องมาคุยถึงเรื่องลงหน้าทองแบบต้องหาเหตุผลมารองรับอ่ะ ผมว่าบางอย่างมันไม่จำเป็นต้องหาเหตุผลมารองรับแล้วนะ เพราะว่าเขามีมาตั้งแต่โบราณโบราณอ่ะแต่ว่าพอจัดรายการในปัจจุบันทุกอย่างเราต้องหาเหตุผลมาอธิบายความฮะ แล้วไม่ได้อธิบายให้กับคนที่เขาศรัทธาเข้าใจนะครับ ไปอธิบายให้กับคนที่เขามีมุมลบและไม่ศรัทธาเพื่อให้เขาสบายใจไม่ได้ให้เขาเข้าใจนะครับ ที่อธิบายเนี่ยไม่ได้ให้เขาเข้าใจนะครับเขาไม่มีโอกาสเข้าใจแล้วเขาไม่รับอยู่แล้วแต่อธิบาย นะ ให้เขาสบายใจมากขึ้นเท่านั้นเอง ไม่ใช่ไปอธิบายให้เขานะเข้าใจนะเขาไม่เข้าใจหรอกเพราะว่าเขาไม่ชอบอ่ะแต่อธิบายให้เขาสบายใจ สบายใจยังไงฮะสบายใจว่า มันมีมุมมาบอกกล่าว มันเหมือนกับอะไรฮะมันเหมือนกับชกมวยแล้วมีคู่ชกอ่ะ นะเขาไม่ได้ชกลมไง เขาไม่ได้ชกลมไงเขายังมีเหตุและผลแล้วอีกอย่างก็คือรองรับอธิบายรองรับผู้ที่ศรัทธาอยู่ เขาศรัทธาของเขาแล้วเขาไปฟังไอ้สิ่งที่คนไม่ศรัทธาเนี่ยมาต่อว่ามันเหมือนกับการไปดูถูกเขาอะ ว่าเขาเป็นคนงมงายว่าเขาเป็นคนไม่ดีว่าเขาเป็นอย่างนั้น ก็มารองรับอธิบายให้เขาสบายใจว่า เขาศรัทธาด้วยความถูกทางของเขาอะ ให้เขาสบายใจเท่านั้นเอง นี่คือสิ่งที่ผมบอกนะ แทนที่จะเราจะเดินหน้ามันต้องมาถอยหลังเดินไปถอยเดินไปถอยเดินไปถอย แล้วเขาก็จะท่องอยู่ กับเรื่องเดิมๆอ่ะ พอเราจะเดินหน้าเอาผ่านแล้วใช่ไหมเรื่องอาบน้ำมนต์เข้าใจแล้วใช่ไหมเรื่องลงหน้าทองเข้าใจแล้วใช่ไหม วันนี้ผ่านไปพรุ่งนี้เอาอีกแล้วครับมะรืนนี้เอาอีกแล้วครับกลับมาจุดเดิมอีกก็ต้องมาพูดและอธิบายกันใหม่มันไม่ไปไหนอะครับ ตอนนี้มันไม่ไปไหนอยู่ๆมันก็กลับมาอยู่ๆมันก็กลับมา เหมือนกันกับวัตถุมงคล อธิบายแล้วไม่ไปไหนครับอธิบายแล้วก็กลับมาตัวเดิมท่องอย่างเดียวว่าพุทธพาณิชย์ ท่องอย่างเดียวขึ้นใจว่าพุทธพาณิชย์เท่านั้นเองนะมันไม่ได้เดินหน้าเป็นผมบอกว่าเราอยากจะจัดแบบเดินหน้าแล้วนะ คือจัดแล้วให้คนเข้าใจ แล้วเราจะเดินไปด้วยกันนะ แล้วตอนนี้บอบช้ำมากฮะ หลายอย่างบอบช้ำ วงการพระบอบช้ำวัดวารามต่างๆบอบช้ำที่ผ่านมานะครับ 2-3 เดือนนี้บอบช้ำนะผมบอกเลย ปัญหาเศรษฐกิจเองก็ทำให้เราบอบช้ำอยู่แล้วปัญหาคนนอกคนในวงการเองทำให้มันบอบช้ำมากขึ้นนะ ท่านไปดูนะครับเขามีความขัดแย้งกัน มีการแฉมีการว่ากล่าวมีการอะไรกัน หลายๆมุมหลายๆมิติฮะ มันทำให้คนหลายๆคนเกิดความเบื่อหน่าย เกิดความเซ็ง มันเกิดจากอะไรครับก็เกิดจากคนในด้วยกันนี่แหละ เกิดจากคนในด้วยกันนี่แหละ นะบางคนก็ไม่มีปัญหาอะไรก็คือ นะฉันอิ่มข้าวแล้ว ฉันอิ่มข้าวแล้ว นะฉันกินอิ่มแป้แล้วอิ่มเรียบร้อยแล้ว ฉันทุบหม้อข้าวตัวเองเท่านั้นเอง นะบางคนก็ใช้วิธีการทุบหม้อข้าวตัวเองแล้วก็ไปหาหม้อข้าวใหม่ นะไปหาหม้อข้าวใหม่ หม้อข้าวเก่าไม่ไหว นะอยู่กับหม้อข้าวเก่าไม่ไหวเพราะว่า นะหม้อข้าวเก่านี่เข้าใจว่าเล่นพรรคเล่นพวกกันน่าดู ไม่ไหวอยู่กันไม่ได้ นะทุบหม้อข้าวดีกว่าแล้วไปหาหม้อข้าวใหม่ นี่ก็คือปฏิบัติการของวงการพระผมบอกว่าวงการพระเรา ลำบากครับ ลำบากโตยากฮะ โตยาก วันดีคืนดีเกจิจะขึ้นมาพระดังๆจะขึ้นมาเลื่อยขาเก้าอี้ซะอย่างนั้นนะฮะ นะทำให้มันบอบช้ำซะงั้นแหละ นั้นผมบอกว่านะทุกวันนี้ มันทำงานภายใต้ของเขาควายอะ มันทำงานอยู่ภายใต้ของเขาควายนะ <laughs> นะอยู่ตรงกลางเขาควายมันชนกันนะ สมัยเมื่อก่อนเนี่ยผมเข้าใจนะครับว่า เวลาเขาทะเลาะกันเนี่ยเราไม่รู้เรื่องกับเขานะ เขาก็ผลักผมนะผลัก Kampeenews ไปอยู่ฝั่งโน้นฝั่งนี้ผลักนักข่าวไปอยู่ฝั่งโน้นฝั่งนี้ พอไปนั่งคุยกันหน่อยเอาไอ้นั่นพวกนั้นไอ้นี่พวกนี้แล้วก็ไปโพสต์ด่ากันว่ากัน เดี๋ยวนี้ก็ยังทำกันอยู่แต่ว่ามันน้อยลงเพราะว่าระบบออนไลน์มันเห็นกันน้อยลงนะเดี๋ยวนี้บางคนบอกว่า เดี๋ยวนี้โพสต์ Facebook มั่งหรือเปล่าก็โพสต์อยู่แต่ทำไมไม่เห็นก็นั่นนี่ครับ ก็นั่นน่ะสิทำไมไม่เห็นก็เขาไม่เห็นกันแล้วนะเดี๋ยวนี้เห็นกันยากนะครับ คุณไม่ต้องไปด่าใครหรอกเพราะว่าเขาก็ไม่ค่อยเห็นของคุณอยู่แล้ว ทุกวันนี้คุณไม่ต้องไปออกความคิดเห็นและยิ่งคุณไปออกความคิดเห็นมุมลบมุมลบ มันก็จะยิ่ง นี่ผมบอกนะครับว่า Facebook ก็ทำมาเพื่ออะไรฮะเขาไม่ได้ทำมาให้ทะเลาะกันนะ เขาทำมาเขาบอกว่าเป็นชุมชนนะ การที่เป็นชุมชน Facebook หมายถึงชุมชนหมายถึงอะไรครับการอยู่ร่วมกันแบบมีความสุขนะครับ แต่ชุมชนในของเรามันเป็นอะไรอยู่ร่วมกันแบบมีความทุกข์ครับ แล้วมันจะเป็นชุมชนที่เขา คาดหวังและตั้งขึ้นมาเหรอ Facebook เขาตั้งชุมชนมาชุมชนแห่งความสุขนะครับ ไม่ใช่ชุมชนแห่งความทุกข์แต่ท่านใช้ผิดประเภทครับ ท่านเข้ามาก็เป็นชุมชนแห่งความทุกข์เลยเข้ามาก็มาด่าคนนู้นมาด่าคนนี้ด่าคนนั้นล่อกันนัวไปหมดเลย มันก็ไม่ตรงจุดประสงค์ของเขานะครับ จุดประสงค์เขาตั้งขึ้นมาเพื่อชุมชนนะ ชุมชนหมายถึงการอยู่ร่วมกันแบบมีความสุขให้รักสมานสามัคคีกันไม่ใช่มานั่งทะเลาะกัน ทุกวันนี้เราใช้ชุมชนแบบไหนครับ ใช้ชุมชนแบบมานั่งทะเลาะกันด่ากันว่ากัน บางคนยังไม่รู้นะครับ นะเขียนลอยๆพวกมาโกรธซะแล้ว บอกว่าอะไรหาว่าด่าเขาว่าเขานี่มันเป็นอย่างนี้นี่ชุมชนออนไลน์นะครับในปัจจุบัน นั้นผมบอกว่าเราต้องมาหันมา หันหน้าเข้าหากันนะครับแล้วก็มาคุยเอาเรื่องราวที่เราชื่นชอบผมบอกแล้วอย่าดราม่าผมมานั้นเลิกกันทันทีเถอะเรื่องการดราม่าน่ะ นะผมบอกอย่างนี้มันถึงเวลาแล้วในออนไลน์ต่างๆก็ถึงเวลาสมัยเมื่อก่อนมัน ไม่ชอบก็เข้ามาด่า ไม่ชอบก็เข้ามาดูแต่มันถึงเวลาแล้วนะครับ มันถึงเวลาแล้วที่ท่านต้องเลือกที่ชอบและใช่แล้วท่านค่อยเข้ามาดูฮะมันถึงเวลาอย่างนั้นถ้าท่านไม่ชอบไม่ใช่อย่าเข้ามาดูครับ อย่าเข้ามาดู เอาที่ชอบและใช่แล้วเข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วก็มาอยู่ใน วงการเดียวกัน มาอยู่ในครอบครัวเดียวกัน มาคุยกัน มาเสวนากัน เราจะมีความพึ่งพาอาศัยพึ่งพิงกันตรงนี้ ไม่ใช่ว่าเข้ามาแล้วเข้ามาด่ากันมาว่ากัน นั้นเนี่ยผมขอนะครับนี่ตอนนี้ ผมได้มีโอกาสนี่นะผมรู้แล้ว ออนไลน์เนี่ย ถ้าไม่มีกระแสนี่นะ ผมบอกแล้วผมจับ นะจับอารมณ์คนจับอารมณ์ของออนไลน์นะออนไลน์ตอนนี้นะครับ ถ้าอะไรที่มันเป็นกระแสปุ๊บเนี่ยมันจะไปทันทีนะ มันจะไปทันทีอะไรที่ไม่เป็นกระแสปุ๊บเนี่ยนะมันจะ drop ทันทีเลยนะ มันจะ drop แล้วส่งไม่ไปนะครับตอนเนี้ย นั้นท่านอย่าไปหวังนะ ท่านอย่าหวังนะว่าท่านจะนะจะทำวัตถุมงคลรุ่นนี้นะทำเกจิองค์นี้แล้วขายได้ต่อไปยากแล้วนะครับ ยากแล้วนะครับนะบางคนบอกว่าโอ้ยผมมีทีมงานไลฟ์สดไม่กลัวอยู่แล้ว นะท่านต้องกลัวแล้วครับต่อไปท่านต้องกลัวแล้ว เพราะว่าท่านไปจัดแล้วไปพูดเอาองค์นู้นมาพูดองค์นี้มาพูดแล้วมาจัดมาพูดไม่มีคนไลค์ไม่มีคนดูต่อไปฮะ เพราะว่าในออนไลน์มันจัดระบบคล้ายๆกัน เมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ได้จัดระบบคล้ายๆกันนะ มันจัดอีกอย่างหนึ่งนะท่านไปดูเนี่ยผมจะให้ท่านเห็นชัดๆนะเอาวันนี้คุยนอกเรื่องนิดหนึ่งให้ท่านเห็นชัดเนี่ย สมัยเมื่อก่อนเนี่ยเพจ Facebook เนี่ย การจะไปเนี่ยเขาก็จะไปนะจะได้เห็นได้เห็นได้เห็นใครโพสอะไรก็ได้เห็นตลอดนะ เพราะตอนหลังเนี่ยตัว TikTok มันทำสำเร็จนะ TikTok เนี่ยเขาทำสำเร็จยังไงรู้ไหม เขาทำสำเร็จว่าถ้าอะไรเป็นกระแสปุ๊บมันจะไปได้เร็วมากแม้แต่มีคนนะติดตามน้อยก็เหอะ ถ้าเป็นเพจเป็น YouTube เนี่ยถ้าคนติดตามน้อยนะคนเห็นก็น้อยนะครับ คนดูก็น้อยนะเพราะว่ามีผู้ติดตามอยู่น้อย การจะส่งออกไปมันก็น้อยแต่ว่า พอ TikTok เขาทำได้นี่ก็คือว่า ถึงคนติดตามจะน้อยนะท่านอาจจะมีคนติดตามแค่200นะแต่ท่านรู้ไหมคลิปบางคลิปทะลุเป็นหลักแสนหลักล้านได้ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย Facebook ลำบากฮะ YouTube ยิ่งยากใหญ่ นอกจากจะมีคนติดตามเป็นแสน ขึ้นระดับหลักล้านนะคนพอโพสต์ลงไปคนดูคนเห็นเยอะแยะ แต่พอ TikTok เขาทำได้ขึ้นมาเนี่ย นะระบบต่างๆเลยกลายไปคล้าย TikTok แล้วทุกวันนี้ฮะ กลายไปคล้าย TikTok ถ้ามันมีกระแสปุ๊บมันจะเห็นเลยแต่ถ้าไม่มีกระแสปุ๊บไม่เห็นครับ พอมันเกิดอย่างนี้เกิดอะไรขึ้นฮะ มันเกิด ความเดือดร้อนของผู้คนที่เคยเล่นนะ ของผู้คนที่เคยขายทางเพจ Facebook พระเครื่อง กลุ่มโพสต์ไปก็มองไม่ค่อยเห็น เพจโพสต์ไปก็มองไม่ค่อยเห็นถึงเห็นก็เห็นน้อย ไลฟ์สดคนดูคนซื้อก็น้อยลง ปัญหามาแล้วนะครับผมจะบอกให้ นั้นท่านต้องหาวิธีรองรับ ว่าจะทำยังไงให้ท่านสามารถจะอยู่ กับออนไลน์ได้นะครับ ผมบอกว่าการมีสื่อท่านมาสนับสนุนผมเถอะ นะท่านมาสนับสนุนผมนะครับทั้งผู้สร้างเองวัดวาอารามต่างๆท่านรู้ไหมว่า ถ้าท่านสนับสนุนผมเนี่ย มันจะนะครับเนื้อหามันจะไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็ ถ้ารุ่นไหนวัตถุมงคล ได้รับความนิยม การขายการซื้อมันจะเข้าไปสู่ระบบก็คือมีระบบหน้าร้านเขาก็จะไปที่หน้าร้านแต่ละร้านหรือไปแต่ละที่ แต่ถ้ายังเป็นอย่างในปัจจุบันนี้ผมบอกว่าตอนนี้เป็นกระแสฮะ ถ้าอะไรที่ติดกระแสปุ๊บคนจะแห่ไปทันทีเลย นี่นะที่บอกมาเนี่ยก็เห็นชัดเจนนะครับว่า นะทุกอย่างมันอิงกับกระแสตอนนี้ฮะ แล้วกระแสมันจะเทมันไม่ คือพูดง่ายๆนะมันไม่ ได้ซอยออกไปให้กับอะไรแล้วนะ สมัยเมื่อก่อนยังซอยนะ ยังซอยไปรุ่นนู้นซอยไปรุ่นนี้ซอยไปเกจิองค์นี้ซอยไปเกจิองค์นั้นเดี๋ยวนี้สื่อออนไลน์ไม่ซอยแล้วครับ อะไรมาก็คือขายได้อะ อะไรดังในกระแสก็คือขายได้อะ แล้วขายได้โดดไปอย่างเดียวเลย นะแทนที่จะ เหมือนเมื่อก่อนเกจิ8องค์สมมุตินะครับเกจิ8องค์มีวัตถุมงคลออกมานะ8องค์นี่ก็มีการซื้อขายมีการซื้อขายมีการซื้อขายจอยกันไปทั้ง8องค์ แต่ในปัจจุบัน ถ้าองค์ไหนดังขึ้นมาแล้วอยู่ในกระแสออนไลน์ขายได้องค์เดียวครับองค์อื่นขายไม่ได้เลย ตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับนี่คือปัญหาที่เราจะต้องขบคิดกันต่อไปว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้ นะวงการพระก็แย่นะครับ นะ ทั้งที่นะจะต้องไปในระนาบที่นะบวกแต่บวกไม่มากก็จะลบไม่มาก แต่ในปัจจุบันนะครับมันกลายเป็นเคยบวกแล้วมันก็มาเหมือนกราฟเลย ตอนนี้เหมือนกราฟนะขึ้นไปสูงแล้วก็ลงมาลงมาแล้วมันลงต่ำมากอะนะถ้าเทียบจากคนที่ดูที่ไลค์ที่แชร์เนี่ยเราจะรู้เลยว่า โอ้โห นะเกิดอะไรขึ้นน่ะ เกิดอะไรขึ้นนะครับ นี่คือปัญหาว่า แล้วเราจะทำยังไงกันต่อไปครับนี่ หรือว่าที่เขาบอกว่าอิ่มตัวอิ่มตัวผมว่ามันไม่ใช่การอิ่มตัวหรอก มันมีปัจจัยหลายอย่างที่เข้ามา ทำให้ สถานการณ์มันเปลี่ยนแล้วตอนนี้ครับ จากที่เคย นะลุ่งลุ่ง แล้วก็มาแบบคล้ายๆถ้าเป็นผมผมก็ทำใจนะ ผมบอกว่า นะ เมื่อก่อนก็เป็นอย่างนี้เมื่อก่อนแย่กว่านี้อีก นะตอนนี้จะกลับมาอยู่จุดเดิม ผมก็คิดว่าบวกนะผมไม่คิดว่าลบหรอกเพราะว่ามันขึ้นไปมันก็เหมือนกับยุคจตุคามรามเทพ เหมือนกับยุคจตุคามว่าปี49จตุคามขึ้นไปปี๊ดเลยนะ ปี50ตกลงมา แล้วก็ตกแล้วก็นะไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะเป็นอย่างนี้เพราะว่าเราเล่นกระแสกันนะ เราเล่นกระแสกันมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ฮะ แต่ต่อไปมันจะเข้าสู่ระบบ เมื่อเข้าสู่ระบบ ผมบอกว่ามันต้องมีสื่อไง ถ้าเข้าสู่ระบบปุ๊บมันต้องมีสื่อ สมัยเมื่อก่อน เราพึ่งพาอาศัยอะไรครับ เราพึ่งพาอาศัยนิตยสารพระ พึ่งพาอาศัยหนังสือพิมพ์ แล้วก็พึ่งพาอาศัยการเช่า ไปที่วัดบ้างอะไรบ้างอย่างเนี้ยนะแล้วก็ศูนย์พระ ในปัจจุบันถ้าเราไม่พึ่งพาอย่างนั้นเนี่ยเราจะไปพึ่งพาอะไรครับตอนนี้ ถ้าเราพึ่งพากระแสอย่างเดียว เราก็จะบูชาพระกระแสได้อย่างเดียวนะ แต่ถามว่าดีไหม ผมว่าบางวัดก็ดีนะอย่างเนี้ยฮะเห็นไหม วัดบางวัดไม่จำเป็นต้องทำประชาสัมพันธ์อะไรมากนะครับ เหมือนร้านอาหารนะ ยุคนี้เนี่ยนะที่ทำบุญเหมือนร้านอาหารเลยนะ ร้านอาหารบางร้านนะท่านรู้ไหม ไปดังทาง TikTok ดังทางออนไลน์ท่านรู้ไหมที่ไม่มีให้กินเลยอะที่นั่งไม่มีฮะคนไปออกันแล้วรอบัตรคิวกันเต็มเลยนี่ผมเคยไปร้านหนึ่งนะดังใน TikTok โอ้โห บัตรคิว25บัตรฮะ เป็นร้านแบบร้านท้องนาเนี่ย ร้านท้องนาต้องรอบัตรคิว25คิวฮะ อันนี้ก็คล้ายกับวัดแล้วทีนี้ฮะถ้าวัดไหนมีกระแสว่าเกจิองค์ไหนมีกระแส ก็จะไปได้แต่ว่ามันไม่เหมือนร้านอาหารนะ วัดไม่เหมือนร้านอาหารเกจิไม่เหมือนร้านอาหารนะ ร้านอาหารเนี่ย เวลาเขาลงไปคนเข้าไปดูเยอะๆๆๆๆคนด่ายังน้อยนะ คนด่ายังน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นวัด แล้วเป็นเกจิท่านรู้ไหมนะลงไปเยอะคนดูเป็นหมื่นเป็นแสนคนด่าบานตะเกียงเลยฮะ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นฮะ มันเป็นเรื่องที่แปลกถ้าเป็นวัดวารามต่างๆเป็นเกจิคนเข้ามาด่า